นี่ก็เป็น ยอดราชัน นะครับตำนานที่มีลมหายใจอยู่ นะครับ ยอดราชันก็ ถือว่าเป็นควายสายอุทัย นะครับที่ ให้ลูกได้สุดยอดอีกตัวหนึ่งนะครับฉายาของเขาคือ เจ้าควายป่าไอ้ควายป่านะครับนี่ครับตัวเดียวกันนะฮะนี่สำหรับยอดราชันนะครับ โอ้วันนี้เราก็ถือว่า เป็นวันที่โชคดีวันนึงนะครับวันนี้เรามา พบกับแม่ช้างน้อยนะครับผมเข้าใจว่าแม่ช้างน้อยไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะ แต่ลุงสมชายพูดเมื่อสักครู่นี้ผมก็เลยโอ้โหเอะใจขึ้นมานะครับแม่ช้างน้อยเนี่ยเป็นแม่ของ ชบาแก้วนะครับซึ่งแม่ชบาแก้วเนี่ยเป็นแม่ของ เจ้าไม้ นะครับที่นินีฟาร์มเขาใหญ่ นะฮะโอ้เอานะครับนี่ก็เป็นเจ้าสตางค์นะครับของลุงสมชายนะครับ เป็นควายที่โอ้โหรูปร่างใหญ่ สวยงามนะครับ ผมจะให้ดู โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ คอกควายงามหนองมะโมง
ครับ
นะครับที่ อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ลุงสมชายนะครับเจ้าของเจ้าสตางค์กับเจ้ายอดราชันลุงสมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราก็ มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายทำ รายการที่คอกควายงามหนองมะโมงนะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาดู เจ้าสตางค์กับเจ้ายอดราชันกันนะครับ อ่าวันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับโอเคครับเอ่อ ลุงสมชายครับเจ้าเจ้าสตางค์เนี่ยที่ไปที่มาที่ไม่ได้มาอยู่กับลุงสมชายเนี่ยเป็นเป็นมายังไงฮะ
อ๋อ แบ่งเขามาครับ เขาเป็นลูกของ ป๋าเงินอุทัยครับ
เป็นลูกของป๋าเงินอุทัย
ครับ
นะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นเป็นควายที่ที่นำเข้ามา
ครับ
จากจากที่อื่นใช่ไหมตอนก่อนหน้านี้เขาไปอยู่ที่ไหนฮะ
ผมไปแบ่งมาจากพี่พี่วินัยครับ
โอ้จากพี่วินัย
ครับ ครับ
นะครับไปแบ่งมาอีกอีกทอดหนึ่ง
ครับ
นะครับมาอยู่ได้กี่ปีแล้วครับตอนนี้
ก็มาอยู่ได้หลายปีแล้วครับ ประมาณสักหกเจ็ดปีแล้วมั้งเนี่ย
หกเจ็ดปี
ครับ
นะครับอืมตอนนี้เขามีอายุประมาณสักกี่ปีฮะ สำหรับเจ้าสตางค์
สตังค์นี่ประมาณสิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปี
ครับ
สิบเอ็ดปีก็ยังถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่
อ่าเป็นควายที่จ่ายลูกมีผลงาน
ครับจ่ายลูกดีครับ
จ่ายลูกดีมากนะครับตัวตัวที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยคือที่ที่เรารู้จักก็น่าจะเป็นฉลามชน
ฉลามชนครับ
อ๋อฉลามชนนะครับเป็นควายที่
อ๋อครับ
เอ่อซึ่งถือได้ว่า มีชื่อเสียงนะครับ
ครับ
เพราะว่าเห็นเข้าประกวดเนี่ยก็ ถือว่าได้รางวัลมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับฉลามชนนะครับเป็นควายที่รูปร่างสูงใหญ่มากนะครับ นี่ก็เป็นผลผลิตของเจ้าสตางค์นะครับที่จ่ายลูกถือว่าได้ เกินตัวนะฮะจ่ายลูกได้ดีมากนะครับสำหรับเจ้าสตางค์ก็ก็มาอยู่ที่คอกของลุงสมชายนะครับที่คอกควายงามหนองมะโมงครับจังหวัดชัยนาทนะครับ นะครับนี่ก็เป็นเจ้าสตางค์นะครับของลุงสมชายนะครับ เป็นควายที่โอ้โหรูปร่างใหญ่ สวยงามนะครับ ผมจะให้ดู รอบๆตัวของเจ้าสตางค์กันนะครับ เป็นควายที่ ถือว่าเป็นตำนานอีกตัวหนึ่งแล้วก็จ่ายลูกได้ ดีเยี่ยม นะครับ นี่เป็นช่วงท้ายของเจ้าสตางค์นะครับ นะครับนี่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดู หน้าตาใกล้ๆของเจ้าสตางค์นะครับอันนี้คือ หน้าตาของเจ้าสตางค์นะครับเป็นควายที่เขาสวยนะครับหน้าสวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วง ขาหน้านะครับแล้วก็เล็บเท้านะครับ ของเจ้าสตางค์นะครับ ดูช่วงคอแล้วก็มาที่ช่วง ส่วนหน้านะครับ โอ้เนื้อตัวดีมากเลยครับ อายุเยอะแต่ว่าสภาพร่างกายยังดีอยู่ครับ สวยงามครับถือว่าเป็นควายที่รูปร่างดีนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูเจ้ายอด
ยอดราชันครับ
ราชัน ครับไปนะครับยอดราชันก็อยู่อีกคอกหนึ่งนะครับ
ครับอยู่คอกครับ
ไปนะครับพาท่านผู้ชมไปดูเจ้ายอดราชันนะครับ เป็นตำนานที่มีลมหายใจอยู่นะครับเจ้ายอดราชันก็เป็นลูกของ เจ้าแอร์กำนันโป๊ตนะครับ เจ้าแอร์ก็เป็นลูกของเจ้าหมูกำนันโป๊ตนะครับเป็นควายยักษ์ อีกตัวหนึ่ง นะครับที่ถือว่า เป็นควายสายยังไม่ลึกนะครับ อยู่ลำดับชั้นประมาณ ชั้นที่สาม ของเจ้าหมูนะครับ เจ้าหมูก็เป็นต้นสายของควาย ที่มีชื่อเสียงหลายๆตัว นะครับ ของวงการควายในเมืองไทยนะครับ นะครับนี่ก็เป็น ยอดราชัน นะครับตำนานที่มีลมหายใจอยู่ นะครับ ยอดราชันก็ ถือว่าเป็นควายสายอุทัย นะครับที่ ให้ลูกได้สุดยอดอีกตัวหนึ่งนะครับฉายาของเขาคือ เจ้าควายป่าไอ้ควายป่านะครับนี่ครับตัวเดียวกันนะฮะนี่สำหรับยอดราชันนะครับ เป็นลูกของเจ้าแอร์กำนันโป๊ต นะครับเจ้าแอร์ก็เป็นลูกของเจ้าหมูกำนันโป๊ตนะครับ เป็นควายต้นตระกูลดีมากนะครับ ยอดราชันนะครับ ยอดราชันถือว่าเป็นควายที่ มีชื่อเสียงอีกตัวนะครับ แล้วก็สายของเขานี่ ดีมากๆนะครับ นะครับ ผมจะให้ดู สัดส่วนรูปร่าง ของเจ้ายอดราชันนะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ลุงสมชาย ได้ให้เราเข้ามา ถ่ายทำนะครับมาดูพ่อพันธุ์ หลักของฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า ยอดราชันแล้วก็เจ้าสตางค์นะครับ ครับเนื้อตัวของเจ้ายอดราชันนะครับ ยอดราชันก็เป็นควายที่ผม ติดตามมานาน นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มา ถ่ายทำนะครับ ให้ดูกันละเอียดกันไปเลยนะครับ นี่เป็นช่วงเล็บเท้านะครับ นี่ครับหน้าตาของเจ้ายอดราชัน นะครับ อายุเยอะแล้วนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายยัง ยังดีอยู่นะครับ สำหรับยอดราชันนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดราชันนะครับไอ้ควายป่า นะครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศภายในฟาร์ม คอกควายหนองมะโมงนะครับของลุงสมชายนะครับ โอ้มีควาย เยอะเลยทีเดียวนะครับ ควายแม่บล็อกนะครับ ที่ถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้ มีลูก ตัวเล็กนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับมีเกือบทุกคอกเลยนะครับ ตอนนี้ลุงสมชายก็ แบ่งอยู่นะครับแบ่งอยู่ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะนำไปขยายพันธุ์ก็ สามารถที่จะ ติดต่อกับ ลุงสมชายเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ผลผลิตของทางคอกนะครับเป็นควาย รุ่นเล็กนะครับ ยังไม่ได้สนตะพายนะครับ ลุงสมชายครับ
ครับ
ที่ที่ไปที่มาของแม่ช้างน้อยที่ได้ที่ได้มาอยู่ที่นี่คือยังไงฮะ
ก็ไปแบ่งจากพี่วินัยมาครับ
อ๋อจากพี่วินัยมาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
พี่วินัยแบ่งมาให้ลุงสมชาย
ครับ
นะครับแต่ก่อนหน้านี้เขาเขาอยู่ไหนอยู่ที่ที่ก่อนที่จะมาถึงมือคุณวินัยฮะ
เขาไปเหมาฝูงมาจากทางอะไรเนี่ยผมก็ลืมซะแล้วครับ เหมาฝูงมาแล้วก็เขาก็มาแบ่งให้ครับ
อ๋อ อ๋อเขาแบ่งให้
ครับ
อืม แต่ก่อนนี้อยู่กับผู้กำกับอเนกป่ะครับ
ใช่ครับ อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ
แล้วก็ เขาก็แบ่งพี่วินัยก็แบ่งจากผู้กำกับมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มาอยู่ที่ พี่สมชาย
ครับ
อืมแบ่งมานานแล้วยังครับ
นานแล้วครับ มาอยู่หลายปีแล้วครับ
โอ้ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอนะฮะ <laughs> สุดยอดจริงๆครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ อีกตัวหนึ่งของทางคอกควายงามหนองมะโมงนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ โอ้วันนี้เราก็ถือว่า เป็นวันที่โชคดีวันนึงนะครับวันนี้เรามา พบกับแม่ช้างน้อยนะครับผมเข้าใจว่าแม่ช้างน้อยไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะ แต่ลุงสมชายพูดเมื่อสักครู่นี้ผมก็เลยโอ้โหเอะใจขึ้นมานะครับแม่สมชายนี่เออไม่ใช่แม่ช้างน้อยเนี่ยเป็นแม่ของ ชบาแก้วนะครับซึ่งแม่ชบาแก้วเนี่ยเป็นแม่ของ เจ้าไม้ นะครับที่นินีฟาร์มเขาใหญ่ นะฮะโอ้เอาวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ วันนี้เราจะได้ดูตัวนะครับ วันนี้ถือว่าค่อนข้างลมแรงนะครับอาจจะมีเสียงลม เข้ามารบกวนหน่อยนะครับ ตำนานอีก ตัวหนึ่งนะครับแม่ช้างน้อยนะครับโอ้โห เห็นแต่ในรูปนะครับวันนี้ผมมาเห็น ตัวจริงนะครับแม่ช้างน้อยอันนี้คือแม่ช้างน้อยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับดูหน้าตานะครับโอ้ ควายระดับแม่พันธุ์ ระดับตำนานนะครับ เป็นควายที่จ่ายลูกได้โด่งดังมากนะครับ อันนี้ก็เป็นทายาทของ แม่ช้างน้อยนะครับ ผมจะให้ดูตัวนะครับ จ่ายลูกที่ดีมากนะครับ มาดูช่วงท้ายกันนะครับ มาชมควายที่ จ่ายลูกได้ดีเยี่ยมนะครับ เป็นควายที่ รูปร่างใหญ่มากครับ เป็นควายที่อ่างลึก นะครับ เอ่อลุงสมชายครับ
ครับ
ควายที่เกิดจากคอกเนี่ย มีการจำหน่ายไหมครับ
มีครับ
อ๋อที่ ถ้ามี เกษตรกรท่านใดสนใจเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อ
ติดต่อได้มาได้เลยครับ
สอบถามได้ อืมครับแบ่งแบ่งทุกตัวที่เป็นลูก
อ่าครับเป็นลูกครับแบ่งครับ
แต่ว่าแม่แม่แม่พันธุ์เนี่ยไม่แบ่ง
<laughs> แม่พันธุ์แม่บล็อกยังไม่แบ่งครับ
เออครับตัวนี้ ราคานี่จับต้องได้ไหมฮะ
ก็ได้ครับแบ่งกันได้อยู่ครับ
เออไม่ไม่ถึงไม่ถึงกับว่าที่ราคาสูงมากซะจนเกินไปใช่ไหมครับอืมในราคาเกษตรกรนะครับ
ครับ อ่าครับ ครับ
อันนี้ควายส่วนใหญ่ก็เป็นควาย จากไหนฮะที่เอามาเลี้ยงแม่บล็อกเห็นเยอะ
ก็มาจากอุทัยนี่แหละครับควายเก่าอุทัยเนี่ยครับ
ๆอืม ควายสายเก่าอุทัยนะครับ ลูกเล็กๆพวกนี้เป็น ลูกของยอดราชันหรือเปล่าครับ
อ่าลูกยอดราชันครับชุดนี้ลูกยอดราชันครับ
อ๋อนะครับชุดนี้ก็เป็นลูกของยอดราชัน
ครับ
นะครับได้แบ่งคอกไหมครับแบ่งคอกระหว่างลูกของยอดราชันกับเจ้าสตางค์ไหม
ก็แบ่งอยู่แต่ว่าเวลาแม่ไหนเข้ากับยอดราชันหรือว่าแม่ไหนเข้ากับ เอสตังค์ครับผมก็เลยเรารู้แล้วว่าเลี้ยงมาหลายปีแล้วครับก็เลยตัวนี้เป็นสัตว์เราก็ให้ใส่กับตัวนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อถ้าจ่ายลูกถ้าตัวไหนเข้ากับแม่ไหนอืม
ครับมันจะเข้ากันครับมันเข้ากัน
ครับ
บางตัวถ้าเกิดมันใส่กับยอดไม่เข้าใส่สตางค์เข้าเงี้ยเราก็
ใส่กับสตางค์เลยอ๋อครับ
ใส่นะครับ
ในในทุกๆปีเนี่ย คนเข้ามาแบ่งแบ่งควายนี่
มาทุกปีนะครับ
หมดหมดไหมฮะ
หมดครับแต่ตัวผู้ก็จะช้าหน่อยครับแต่ตัวเมียแล้วโหจองกันนะครับออกมาครับ
หมดโอ้ อ๋อครับก็คือมีผลผลิตมาเนี่ยก็คือไม่เหลือเลย
ครับ
โอ้ครับ
นอกจากเราจะเก็บไว้ทำให้บล็อกแล้วกันนะ
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นการเลี้ยงควายของลุงสมชายนะครับ ซึ่งไม่ไม่เหลือนะครับ <laughs> สำหรับลูกของเจ้าสตางค์และกับ
ยอดราชันครับ
ยอดราชัน นะครับอืมครับ ลุงสมชายครับราคาเรทราคาควายที่ที่ที่แบ่งให้กับ
ครับ
คนที่เขามาสนใจเนี่ยอยู่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็แล้วแต่แม่ครับแม่เกรด A เกรด B ของเราก็เราก็ขายราคาเบาๆ สองแสนสามแสนนะครับ
อ๋อประมาณสองแสนสามแสนแต่ว่าถ้าถ้าเกรด
ครับ ครับ
A เนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ สี่ห้าแสนนะครับ
สี่ห้าแสนนะครับอืมสี่ห้าแสน
ครับ
ก็ถือว่า สมราคานะครับกับกับควายระดับเกรดเกรด
ครับ
A ที่เราคัดมาแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นควายที่สายพันธุ์ดีด้วย นะครับ ก็เรทก็ตั้งแต่สองแสนไปจนถึงสี่ห้าแสนหรืออาจจะสูงกว่านั้น
ครับ อ่าถ้าเราเลี้ยงโตไปก็ถ้าเรายังไม่ให้เขาจองก็ได้ครับสี่ห้าแสนนะครับ
อืมก็ถ้าถ้าหย่านมแล้วก็ปล่อยเลย
ครับ
อืมครับ อ่ะตัวนี้ชื่อว่าไงครับลุง
ตัวนี้ชื่อแววดาวครับ
แววดาว
ครับ
แววดาวตัวนี้แบ่งมาจากไหนฮะ
ป้าเจ้าครับแบ่งแบ่ง
ป้าแจ้วที่
อยู่ที่ไทยนะครับ
อยู่ที่อุทัยแบ่งมานานยังครับ
นานแล้วครับสองสามปีแล้วนะครับ
สองสามปีนะครับตัวนี้ ก็มี ลูกตัวเล็กนะครับตัวเล็กใส่กับตัวไหนไปฮะ
ครับลูก นี้ลูกยอดราชันครับ
อ๋อลูกยอดราชัน
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นควายที่แบ่งมาจาก คอกป้าแจ้วนะครับที่อุทัยนะครับอันนี้ เป็นควายอายุสักกี่ปีครับตัวนี้
ไม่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 น่าจะรู้ได้เพราะผมไม่อยู่กับผม ประมาณสัก เจ็ดแปดปีได้มั้งครับเนี่ย
เจ็ดแปดปีนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น ลูก ของเขานะครับที่ใส่กับ ยอดราชันนะครับโอ้นี่ครับ ลูกของเจ้ายอดราชันนะครับ ยอดราชันนี่จ่ายลูก ได้ถือว่า สวยงามอีกตัวนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อลุงสมชายได้นะครับควายมีหลายเกรดหลายราคานะครับราคาเกษตรกรนะครับแบ่งปันกันไปเลี้ยง นะครับ นะครับอันนี้ผมจะให้ดูผลงานการจ่ายลูกของ
ดูดีๆยอดราชัน
เจ้ายอดราชันนะครับอันนี้คือลูกสาวของยอดราชันใช่ไหมครับ
ครับลูกสาวครับ
อืมนี่ครับลุงสมชาย ให้ดูลูกของเจ้ายอดราชันนะครับเอาพี่น้องดูนะครับ การจ่ายลูกของยอดราชันนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ เจ้ายอดราชันไอ้ควายป่านะครับ โอ้โห ดูช่วงท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นควายที่ท้ายสวยนะครับนะฮะท้ายสวย สวยจริงๆครับตัวนี้ กว้างนะครับ อ๋อ นี่ครับผลงานของเจ้ายอดราชันนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามประวัติของแม่ตัวนี้ว่ายอดราชันเข้ากับแม่ควายสายไหนครับสำหรับลูกตัวนี้
เอ้ลูกตัวนี้ผมแบ่งรวมกับเนกมาครับไม่ไม่รู้ไม่ทราบแม่มาครับ
อ๋อ แบ่งกับผู้กำกับอเนกมา แต่ว่าเป็นลูกของยอดราชัน
ครับ ครับเป็นลูกของเรายอดราชัน
อ๋อ แบ่งไปดึงลูกของยอดราชันเข้ามาที่ฟาร์มเพื่อมาเป็นแม่บล็อก
ครับ
อ๋อครับ ตัวนี้ก็ก็น่าจะเป็นควายสายอุทัยที่อยู่นู่นครับ
ใช่ใช่ครับ
ควายสายเก่านะครับนะ
ครับ
โอ้ สุดยอดครับ อ่าครับ อันนี้ก็เป็นผลงานการจ่ายลูกของเจ้าสตางค์นะครับ อันนี้คือลูกของเจ้าสตางค์นะครับ
ตัวนี้ใครสนใจปล่อยจองเลยครับไม่ยังไม่มีใครจอง
ตัวเล็กๆนี่ก็เป็นลูกของเจ้ายอดราชันนะครับ นะครับ ผมจะให้ดูชัดๆนะฮะ เป็นลูกควายตัวอย่างนะครับ ของลูกเจ้าสตางค์นะครับ ดูการจ่ายลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่ของเขานะครับ อันนี้ลุงสมชายเปรียบเทียบนะครับ ใช้พ่อพันธุ์สองตัวในแม่พันธุ์ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นลูกของเจ้ายอดราชันกับเจ้าสตางค์นะครับ ตอนนี้เปิดแบ่งไหมครับ ลูกชุดนี้
แบ่งครับแบ่งครับ
อ๋อ เปิดแบ่งนะฮะ
ครับ
ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาแบ่งได้
ครับ
นะครับ ราคาเกษตรกร
ครับ
ครับ